สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมพบกันกับวันที่ สิบสาม นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นแนวทางสี่ฮานอยนะครับผมเนาะก็ทำเป็นแยกนอยให้แต่ละรอบนะครับก็จะมีฮานอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับ สำหรับแนวทางของเราในวันที่ สิบสอง เมื่อวานนี้ก็ถือว่า แนวทางนั้นสายรูดสายรูดเนี่ยก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับผมเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสายเจาะนี่อาจจะไม่ได้มานะครับแต่ว่าสายรูดนี่ก็ถือว่ามานะครับ ฮานอยกาชาดนะครับผมให้เก้ากับห้าผลที่ออกนะครับสี่ หนึ่งเก้ากับห้าหนึ่งนะครับผม ของเราเน้นห้าศูนย์เนาะมาห้าหนึ่งนะครับใครรูดที่ห้า เข้าไปที่ห้าหนึ่งนะครับ ส่วนเก้าก็เน้นเก้าศูนย์เหมือนกันเนาะมาหนึ่งเก้าใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งเก้า นะครับรอบแรกมาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับ ฮานอยพิเศษให้หกกับสี่ผลที่ออกแปดเก้าหกกับสี่สี่นะครับอันนี้ก็มาสองตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่ๆแต่ว่าเจาะไม่มาเพราะว่าพี่ๆดูดิผมให้สี่สอง สี่สาม สี่ห้าเขาออกสี่สี่นะครับเนาะ โดดข้ามไปเลยนะครับผมมาให้เราก็ไม่ได้นะครับสี่ห้าและสี่สามเนาะ ใครรูดที่สี่เข้าไปที่สี่สี่ ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าหกนะครับ ก็ สองรอบนี้ก็ถือว่ามาทั้งสองตัวเด่นนะครับแต่ว่าเจาะไม่มาเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในรอบฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผม ปกติกับ วี ไอ พี ผมให้ศูนย์กับห้านะครับผลที่ออกเนาะเจ็ดสองห้าสี่สี่นะครับมาเลขตัวเดิมของรอบพิเศษนะครับ เลขล่างรอบพิเศษก็ออกสี่สี่เนาะปกติก็ออกสี่สี่นะครับลอกการบ้านกันอีกแล้วนะครับพี่ ก็รอบนี้ผมให้ศูนย์กับห้ารูดห้านะครับเนาะใครรูดที่ห้าเข้าไปที่สองห้านะครับมาสายรูดอีกแล้วเนาะ เน้นห้าสามมาสองห้าแต้มเดียวนะครับพี่ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับให้เก้ากับห้าผลที่ออกแปดสามแปดศูนย์แปดนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับผมก็สรุปแล้วสายรูดมาสามรอบเนาะส่วนสายเจาะต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของ วันนี้นะครับพี่ๆวันที่ สิบสาม นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ ขอให้แนวทางเด้งๆปังๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นอยกาชาดรอบแรกของเราผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับวันนี้ เปลี่ยนปากกาใหม่นะครับพี่เนาะ ชัดหรือยังไงไม่ชัดก็ทักมาบอกกันได้นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สามตัวผมให้ไปที่ สี่ศูนย์สองนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ ส่วนฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษผมให้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลขสองกับเลขสาม รูดไปที่ เลขสามนะครับ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ดนะครับ สามตัวให้ไปที่สองสามหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับ ปกติกับ วี ไอ พี ฮานอยปกติผมให้เลขพี่น้องเหมือนกันนะครับก็คือเลขเจ็ดกับเลขหก สายรูดให้ไปที่เลขหก หกศูนย์ หกสอง หกสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สามตัวนะครับเจ็ดหกสอง ส่วนในรอบฮานอยนะครับ วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ผมให้ไปที่เลข สาม กับเลข เจ็ด นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข สาม สามศูนย์ สามสอง สามห้า นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแปด สามตัวให้ไปที่ เจ็ด สาม สอง นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮานอย ปกติกับ วี ไอ พี นะครับเนาะก็ขอให้วันนี้แนวทางเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ